ไม่แต่เขาเขาเขาเรียกว่าเขาก็ดีนะเขาคิดถูกนะเขาต้อง
ไม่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 เอา
เหมือนเขาเจียมตัวคนดูเข้าใจป่ะ
เออสามมันน้อยไปอ่ะ
มันไม่ทำให้แก๊งอื่นเขาหมั่นไส้ด้วยนะ จริง
มันมีของมันมีสิ่งที่ต้องเคลียร์ครับ
ใช่ครับ คือตอนนี้เจ้าทองเตรียมเพื่อที่มันมันมีอยู่แล้วครับ ที่จะเตรียมเพื่อที่จะเล่นหรือว่าทำอะไรสักอย่าง แต่ว่ามันมันมันน้องก็ไม่อยาก
พี่ว่าถ้าเราอยู่เฉย
โอเคบัตรลม
เราต้องไปหา
อะไรอะไรสัมภาษณ์อะไรสัมภาษณ์สัมภาษณ์ฮัลโหลฮัลโหลครับคุณทองหยิบผมขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมรายการข่าวครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
ครับผม
เดี๋ยวไปเอาน้ำแป๊บนึงนะ
พี่จ๊าบถามเลยพี่จ๊าบถาม
แห้งเลยว่ะ
ไม่ไม่ถามถามถามพี่อะไรไหมอดีตสภาว่าเราควรทำไง
ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวครับงัดก็
ก็นวดแหละก็นวดแหละก็นวดแหละ
ในมุมมองคุณเคยเป็นอดีตสภาแล้วครับถ้าแบบเรื่องแบบนี้สภาเขา ไม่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 ได้เข้าไปยุ่งลึกอะไรแล้วครับเพราะว่า เพราะว่าจากจากเมื่อกี้นะครับถ้าสภารู้ว่าสภาก็คงจะไม่ยุ่งด้วยเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีปากเสียงยอมรับที่จะมีปากเสียงซึ่งกันและกันถูกไหมครับ
ถูก
ใช่เอาง่ายๆว่าต่างคนการการแสดงออกนั้นบ่งบอกแล้วครับว่าเป็นการตอบรับ การที่จะตีกันนี้ทั้งสองฝ่ายครับผม
ถูกครับถูก
รอจะมองแป๊บเดี๋ยว
ดังนั้นจะไม่มีการมาบอกทีหลังว่า ไม่ยิงอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนครับผม
ใช่
ครับ
พี่จี
สรุปอันนี้นักข่าวมาสัมภาษณ์เราหรือเราสัมภาษณ์
พี่จี เออพี่จี
อันนี้มุมมองไงครับในมุมมองครับมุมมองครับ
มุมมอง
ดังนั้นก็ ทำให้เต็มที่ครับตรงตรงคุณถูกต้อง
แล้วเราเรามาสัมภาษณ์เขาเรามาสัมภาษณ์เขาเฮ้ยเจ๊
เออขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ที่ตี
เหมือนได้ปลดปล่อยนิดนึงครับ
เชีย
อยาก
รู้สึกว่าอยากฟาร์มครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ได้ไหมครับรู้สึกว่า
แล้วมีปืนหรือยังครับได้มีปืนยัง
มีปืนล่าสัตว์
แต่ว่าเต็มร้อยแน่นอน
สกรูสกรูสกรูยังขายนะครับที่แก๊งไว้
ได้ด้วยขายนะตรงตรง
สามดอกล้านห้านะครับยังไม่ตีครับตีแล้วสองล้านสองใช่ไหมครับเจ๊
ใช่ครับถ้าแบบอาจจะคุยได้นะตอนนี้โปรโมชั่นนะถ้าแบบว่าเออด้วยด้วยความที่น้องทอนหยิบเป็นเด็กที่น่ารักนะอาจจะแบบพี่เรียกจะขายได้ตัวละห้าแสนแบบว่า
พี่เห็นเที่ยงเป็นน้องสาว
แบบไม่ตีนะแต่ถ้าอยากจะได้แบบสำเร็จรูปเลยต้องคุยกันเรื่องราคาอีกทีนะแต่สำหรับน้องหยิบแต่สำหรับน้องทองหยิบนี่คือแบบราคาพิเศษแล้วว่าน้องเป็นเด็กที่น่ารักมาโดยตลอด
เอาของในตัวผมไปเก็บใส่รถพี่หน่อยดิ
ครับทอง
ตัวนี้เรา
มามามานี่แป๊บนึงครับมาน้องขอ
เขาจะใส่ชุดไหมอ่ะ
จะคุยนะฮะคุณโจโน่ฮะในเบื้องต้น
เฮ้ยเฮ้ยเราเราไปเสือก
นั้น แทรกซึมไปฟังนะ
ทองว่ามา เข้ามาดี
เขาโทรหาทองเขาไม่อยากตีเขาบอกเขาขอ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 จบได้ไหมไม่เอาอันนั้นน้องน้องเอาไม่อยากอันนั้นหรอกครับถ้าผู้หญิงคนนั้นพูดจาดีๆเมื่อกี้
เอ็นได้ยินใช่ไหมทอง
น้องได้ยินพี่แต่ทองก็ทองสารหลีกย้ายพี่ได้ไม่ต้องบวกไม่ต้อง
พี่ทำถูกแล้วเว้ย
ไม่พี่จีทำถูกแล้วพี่
มันพูดเว้ยมันพูดกับพี่อย่างนั้นนะคือแบบมันพูดดีๆก็ได้เมื่อกี้จริง
ฟังน้องฟังน้อง คือทองอ่ะตอนแรกทองบอกแล้วว่าถ้าเมื่อกี้ถ้าลุงตอบแค่ขอคำขอโทษกับบอกว่าเออนั้นทองก็ไม่ต้องเรียกหรือว่าไม่ต้องอะไรเยอะนะแต่นี่ลุงไม่ไม่พูดไม่จาไม่ขอโทษแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบแทนอีกน้องพี่ๆเจ้าทองมันก็เลยแบบมันก็ต้องตื่นกันดิใช่ไหมล่ะครับพี่
แล้วคือแบบว่า
เขาไม่ยอมเสียอะไรเลยอ่ะ
เมื่อกี้ที่ทองพูดอะทองพูดกับเขาดีมากนะเหมือนเหมือนเราเป็นคนไปปล้นเขาด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
ไม่น้องน้องก็เราเราคือเป้าหมายเราอะคือเอาครับเป้าหมายเราคือมัน
Cyanide ครับ Cyanide ตีกับ Wesley
เราก็จะเล่นกับแก๊งที่เราจะเล่นตอนนี้ไงทองก็เลยอยากให้มองตรงนั้นดีกว่าแต่ว่ามันมันเรื่องมันเกิดมาแบบฉุกเฉินเราก็เล่นเอาเท่าเท่านี้ก่อน
ประเด็นคือตอนที่ทองหยิบพูดอะ
ไม่แต่เขาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขอจ่าย
มันจะไม่เอาอะไรแล้วเว้ย
แสนหนึ่งแสนหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เยอะไปเยอะไปเยอะไป
เยอะไป
ใช่มันมันเยอะไป
เพราะว่ามัน
เชื่อน้องเหอะเราเก็บไว้เล่นกับแก๊งที่เราเล่นดีกว่า
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราแบบว่าพอแบบว่าพอพอโดนแก๊งใหญ่ปล้นแล้วก็พอตัวเองโดนบ้างมันจะรับไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เอาพอพอที่มันอันนี้
ยึดที่ห้าหมื่นยึดที่ห้าหมื่นยึดที่ห้าหมื่น
ฟังฟังฟัง
คติดี
เขาเขาขอมาเขาบอกว่าเขาขอสามหมื่นได้ไหมแล้วน้องบอกว่า
นี่ไงเป็นคนเจียมตัวตลอดเวลา
น้องน้องบอกแล้วว่ามันมันทำมันเป็นที่ผู้หญิงคนนั้นถ้าผู้ผู้หญิงคนนั้นไม่ขึ้นมาก่อนเพราะถ้าจะตาพูดอ่อนก่อนออกเองว่าเออ
โอเคทรงกูน่าจะไปช่วยซันล้อม
ถูกครับแค่ต้องการคำขอโทษครับแค่นั้นเลย
อย่างหนึ่งนะ
ไม่ต้องเถียง
ตรงนั้นแล้วแค่เขาถืออาวุธ
เออพี่พี่ฟังทองฟังทอง
เออ
ไม่ฟังทองฟังทองอันนี้อันนี้
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่
จบอ่ะอ่าคือที่ทองทองทองอ่ะไม่ไม่อยากให้อันนั้นก็หรอกแต่ว่าใจรู้ว่าพี่พี่พร้อมมันอยู่แล้วแต่ว่าทองอ่ะอยากให้เราเราเอาที่แหมเห็นไหมเราเตรียมการมันเพื่อที่จะเล่นพอสภาขึ้นปุ๊บเราก็พร้อมที่จะเล่นกับแก๊งที่เราจะเล่นได้เต็มที่ไงทองก็อยากเอออยากให้พี่ๆได้เต็มเหนียวรู้ว่าอยากเล่นแหละนั่นแหละแต่เขาเขาขอจบอ่ะ
ก็ห้า
จบที่สามแสนเนาะ
นี้แล้วแต่จะทอง
เอาที่ห้า
ไม่แต่เขาเขาเขาเรียกว่าเขาเขาดีนะเขาคิดถูกนะเขาต้อง
ไม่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 เอา
เหมือนเขาเจียมตัวคนดูเข้าใจป่ะ
เออสามมันน้อยไปอ่ะ
มันไม่ทำให้แก๊งอื่นเขาหมั่นไส้ด้วยนะจริง
ๆขับเรือมา
ใช่ใช่
เพราะว่าลองคนดูลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าเราเรียกสูงไปแล้วถ้าแก๊งอื่นหมั่นไส้อ่ะมาซื้อเรื่อง
เสียขวัญของใคร
ซวยเลยนะหรือว่าโอเคอ่ะเขาก็โอเคอยู่คือไม่ออกตัวแรงอ่ะง่ายๆแบบไม่เล่นตัวแรงไม่ออกตัวแรงไม่ออกตัวแรง
เรา
เขาประเมินก็เรียกว่าเขาประเมินความพร้อมแก๊งเขาเขาประเมินอะไรมาด้วยไง
พูดนะทองพูดก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้
พูดเลย
หนึ่งโอเคนะ
ทองพูดเลย
อ่าถ้าเขาเขาพูดก็ขอพูดแค่คนเดียวมาทีละคนทีละคนไม่ต้องมาพูดแจ๊ะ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 
แต่แต่
ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องแบบว่าไม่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 อย่างนี้นะ
ไม่ไม่ฟังก่อนทองไอ้ขอยึดไว้ที่ห้านะไม่มีรถไม่มีเพิ่มนะขอยึดไว้ที่ห้า
แล้วคุยคนเดียว
จริงๆทองเอาตรงๆนะจากใจทองมันเราเราให้สักเขาว่าเขาเป็นลุงทองเออให้เป็นลุงไอ้ตายพี่ดี
อะไรวะพี่
ทองก็เลยอุตส่าห์ยอมแม่นั้นเยอะแยะแต่ว่าพอพอผู้หญิงคนนั้นพูดอ่ะนั่นแหละ
ใช่อยู่ที่นี่มันจะห้าวเป้ง
ก็ยึดไปเลยห้าหมื่น
ไม่ได้
ไม่ต้องลด
ห้าหมื่นคุยตรงนี้จบตรงนี้
story บ้านเรามันเดือดคนดูนานๆทีมันจะมี
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ก็เจอกันยาวๆแค่นั้นแหละ
ที่เราพบเห็นทั่วไป
เจอกันก่อนสภาขึ้นอ่ะ
เพราะว่าบอกเลยนะไอ้โทนมันพุ่งตอนเนี้ย
แรปอะไร
คือแง่ว่า story ชัดเจนอ่ะไม่ใช่ตีนเรื่องบ้าๆบอๆแล้วอ่ะช่วงเนี้ย
ไม่ไม่
แทงไปทีเดียว
หนูแถมน้ำผึ้งแทงพี่เช
ไอ้ปีปีขับ
ค
ปีขับ
ไม่ใช่ตีกันเรื่องแค่เล็กๆน้อยๆไงมันมีเรื่องมีราวมี story แล้วมันดีนะ
คันนี้ไอ้ปีคันนี้ไอ้ปีคันนี้
หลังโรงพยาบาลใช่ไหมครับหลังโรงพยาบาลใช่ไหม
โดนปล้นเรื่องใหญ่นะเว้ยเราเราลองนึกถึงความเป็นจริงเราเราสนุกเราโดนปล้นโอ้โหเรื่องใหญ่นะครับ
แล้วผมไปคันไหนเนี่ย
อ้าวแล้วสี่ประตูทองอ่ะนู่นนู่นฝั่งนู้น
ที่นี่มัน story มันเถื่อนดีเออ
กระเด็นเลย
เชี่ยเราใส่ชุดแกงมึงคิดดูก็ใส่ชุดแกงกูไม่อยากรีเรื่องแต่ใส่ชุดแกง
ไม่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 
หยิบกับดีก็ได้มาใช่ปะไม่มีหรอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ยเข้าไปดีเข้าไปดี
ตรงไหนตรงไหนนักข่าวจะไปสัมภาษณ์
สุดท้ายถ้าจะเล่นมันก็ต้องเล่น
สลับตาน้องว่าสิบแปดคนเงินห้าหมื่นน้องสลับน้องน้องฟาร์ม
โอ้ ไม่ได้ส่งเลยเนี่ยอืมใช่ไหมอ่ะตาไม่ได้ฟาร์มส่งเลย
จริงนะนะเช็คอันนี้อันนี้เช็คแบบว่าไม่นี่เลยนะตอนแรกอะเช็คกะว่าจะไม่เอาอะไรจากพวกน้าด้วยซ้ำแต่ว่าคือคราวนี้มันมันด้วยด้วยความที่เออเช็คก็รู้แหละว่าน้าก็อยู่มันก็อยู่แบบเช็คนี่แหละอยู่กันแบบครอบครัวใช่ไหมมันก็จะแบบมีบางเรื่องที่มันแบบทำให้คนแบบว่าเป็นแบบนี้แต่ว่าคือเช็คพูดอะไรไม่ได้เว้ยนะห้าหมื่นก็คือห้าหมื่นเนี่ย
คือผมตื้นตื้นสุดๆเลยตอนนี้
ใช่ครับ
พอพอรู้ว่าเป็นตาคือผมก็ช็อกเหมือนกัน
เอาหน้าช่วยหน่อย
ไม่ได้จริงครับนะ
ไม่ไม่
ห้าหมื่นสำหรับทองทองว่านิดเดียวนะครับตาเราฟาร์มรอบเดียวเราก็ได้แล้วครับ
ร้อยยี่สิบโลได้
นึกออกไหมครับตาทองทองก็ไม่อยากตอนแรกทองก็ไม่อยากแล้วหรอกครับแต่ว่าพี่อ่าพี่ชมพูเขาขึ้นเสียงจริงไหมฮะน้องน้องไม่อยากอะไรละไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พี่หัวพี่ผู้หญิง
พี่รับปะนี่คุยกันนั้นน่ะพี่รับปะใช่ไหม
น้องน้องไม่รู้จักครับพี่พี่ผู้หญิงคนนั้น
พี่รับพี่รับ
นั่นแหละครับทองก็เหมือนที่น้องบอกอ่าเมื่อกี้ที่ที่ทองคุยก็ตอนแรกคุยดีๆแต่ว่าอ้าวแล้วทำไมต้องให้ห้าหมื่นล่ะคะใช่ไหมล่ะครับอ่าใช่ถูกไหม
เขาบอกว่าไง ไม่ไม่คือจังหวะนั้นคือเขาอย่างที่ว่าเราเข้าใจผิดกันคือทางนั้นก็ควักมาใช่ไหมด้วยความเขาตกใจน้องเขาตกใจด้วยอันเนี้ยตาขอโทษด้วยเข้าใจปะ
ใช่ครับทองทองทองอ่ะไม่ได้โกรธอะไรตาหรอกครับคนที่คนที่ต้องต้องควรอ่ะคือพี่ชายเจ้าทองมากกว่าครับทองทองไม่ได้โกรธหรือเคืองอะไรตาหรอกครับ
นี่ไงอยู่นี่ไง
แต่คนเรื่องเรื่องของเรื่องอ่ะมันมันมันเป็นที่พี่ชายเจ้าทองไงครับ
คนไหน
อ่านี่นี่ไงที่ตาไปปล้นพี่ชายเจ้าทอง
เฮ้ยเวมา
ให้เขามาคุยกับตาใกล้กันก็ได้ไม่มีหรอก
ได้ครับได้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 ครับ
พี่โทน
พี่โทนพี่โทนพี่โทนมานี่หน่อยพี่ เอาไม่ใช่พี่โทษพี่พี่พี่เหลาพี่เหลาด้วยพี่เหลาพี่เหลาด้วย พี่เหลามันนี่หน่อย
อุ้มน้องเดี๋ยวน้องโดนเอง
โอ้โห รอมารอเนี่ย
ถามเหล่าใช่ไหมเหล่าเหล่าเรียกเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
เหล่าเรียกเท่าไหร่
ผมเรียกห้าหมื่นครับ
ขอสามหมื่นได้ไหม
เออเอาจริงๆผมผมลดลดไม่ได้ไม่ให้ลด
ลดให้หน่อยนะครับ
เอออันนี้อันนี้ผมผมมองว่าห้าหมื่น
แลกกับการที่เฝ้าศพพวกเฝ้าศพไม่ปล้นเนี่ย
ไม่ไม่อันนั้นเจ้าทองเจ้าทองเอ่อไม่ต้องไม่ต้องทำก็ได้ครับตามันมันมันไม่เป็นไรหรอกครับมันมันเกินไปใช่ครับใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไอ้ตัน
ผมมองว่ามันห้ามกันไม่ได้ครับเรื่องพวกนี้ซึ่งการเรียกห้าหมื่น
พี่ไปเรียน
ผมมองว่ามันมันไม่ได้สูงเกินแล้วมันก็ไม่ได้ต่ำเกินไปผมว่ามองมาว่ามันกำลังดี ถูกไหมแล้วเรา
ไม่ไม่เรียกมากคนนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแค่
ห้าหมื่น
ใช่ครับ
อืมห้าหมื่นก็ได้
ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่าง
จะตีกันตีกันได้แต่นึกถึงปืนนะครับมีปืนขายนะครับ
เออแป๊บหนึ่งซันต้องถ่ายตรง
มีเซลล์เฉยเลยวะ
ครับผม
รูบี้ไปกดตังมาห้าหมื่น ให้ให้ทองหยิบมาให้ใคร
เออให้ทองหยิบเลยครับ
หยิบเป่าเบอร์อะไรหยิบ
ทองหยิบรับเงินเลย
อีนี่ใคร
รับเงินเลย
เอาพี่เอาพี่ไว้ที่พี่เลย
ไม่ไม่ครับไม่ครับเอาเงินเข้าแกงครับเอาเลย
ถ้าไม่มีใครรับผมรับนะ
นั่นแหละครับตามผม
เห็นอะไรวะเนี่ย
และเคารพตาม
ใช่ครับเพราะเจ้าทองที่เหมือนน้องเหมือนที่น้องพี่ดีบอกนะครับน้องกับพี่ดีมันก็เคารพกันอยู่แล้วเพราะตาตาก็เป็นแม่ของเอาเป็นพ่อของเจ้าทองอยู่แล้ว
สมก็เป็นน้องรักจริงๆ
พ่อของแม่เจ้าทอง
พ่อของแม่
เออนั่นแหละฮะตองก็ให้เกียรติตาเสมอนะครับแต่ว่ามันมันมันแค่แบบว่าคือเหมือนแค่แค่คนบางคนอะไรประมาณนี้ดีกว่าช่วงอารมณ์ตอนนั้นด้วยมั้งครับเจ้าทองมองว่านั่นแหละครับ
ขึ้นมาคุยข้างบนก็ได้ไม่อยู่ข้างล่างหรอ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คือมันเป็นอย่างนี้ครับตาคือด้วยความที่ว่าคือถ้าถามว่าพวกดีอยากเล่นไหมอยากเล่นครับแต่ไม่ได้อยากเล่นกับตาด้วยความที่ว่าพวกผม มันมีของมันมีสิ่งที่ต้องเคลียร์ครับ
ใช่ครับคือตอนนี้เจ้าทองเตรียมเพื่อที่มันมันมีอยู่แล้วครับที่จะเตรียมเพื่อที่จะเล่นหรือว่าทำอะไรสักอย่างนึงแต่ว่ามันมันมันน้องก็ไม่อยากให้ตาถึงแบบว่าเออเราต้องมาแตกหักกันหรือว่าตีกันแบบค่อนข้างหนึ่งนอกจากไว้อนาคตหรือว่าเราเราถึงจะขั้นถึงขนาดนั้นก็ได้ครับตานั่นแหละ
คือมันด้วยความที่ว่า คือมันเรื่องแค่นี้ครับตามมัน
จริงๆทองก็ไม่อยากเรียกหรือว่าไม่อยากอะไรเลยหรอกครับตาน้องอยากคุยมาคุยดีต่างหากตอนแรก
เอ้ยทองก็เกิดไม่อยากเรียกก็ต้องลดให้ตาแล้วเออ
ไม่แต่ว่าอันนี้มันมัน
มันลดไม่ได้จริงนะ
ไม่ได้แค่
คือตาตาเขาเป็นญาติเจ้าทองก็จริงแต่ว่าหน้าที่คือหน้าที่แหละครับเหมือน
บี้เอาตังค์ให้ทองฮะทองเป่าเบอร์อะไร
น้องกระเป๋าเบอร์สิบครับเบอร์สิบครับ
นู่นครับไปตามตามหัวแดงมาหัวแดงเหมือนกันเลย
เจอดิไอ้ควินมายืน
ไอสปีดคีแอค
อ่าพี่มัง
ไอ้เท้า
ว่าไงนะ เดี๋ยวนี้พี่มังน่ารักขึ้นนะ
ทำไมอะ
ใครเรียกผมวะ
น่ารักขึ้นไงวะ
น่ารักขึ้นเยอะเลย
ใช่เหรอมองผิดแล้วเปล่า
ฮะ
กูอยู่ข้างหลังมึงนะ
เหี้ยนี่ทำทรงล่อสาวแล้วชมเขาไอ้เหี้ย
สมควรแล้วที่แมว
แฟนหนึ่งกิ๊กอีกสิบไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อ
กูจะหายเครียดอยู่แล้ว
พูดแล้วนะไอเรื่องพูดอะไรกูแบบนั้น เรื่องไม่โอเคกูไม่โอเค
เจแรปเรียกผมเหรอ
ใครมาจกปูนตัวนี้
อย่างฉลาด
ทอง
ครับ
มีอะไรจะบอก แก๊งเรามีทุกอย่างเว้ยขายแค่ปืนเว้ย
ได้ครับได้
ราคากันเองครับ
ราคาราคาไงครับราคาไงครับราคาไง
ครับ
ครับราคาคุยกันได้นะ
ผ่อนได้นะผมบอกไว้ก่อน
นะครับผ่อนได้ด้วย
นั่นแหละครับตาเหมือนที่ทองบอกเราเราเหมือนสมมติว่าเราเจอคนแบบนี้ทองอยากให้แบบว่าเหมือนสมมติว่าเรารู้จักกันแบบนี้รักษาน้ำใจคือแบบว่าไม่ต้องลองจุ่มดูหรอกได้ครับเราแบบว่าเจอคนหรือว่าเพื่อนรู้จักหรือคนรู้จักแบบนี้ลองลองเราลองแบบว่าเออจับมือกันเออแล้วเดี๋ยวไปพาไปส่งหรือว่ารอรอให้หมอมาเออไม่ต้องเที่ยวไปจุ่มเขาแบบนี้ครับนั่นแหละแต่คือการจุ่มแบบเหมือนที่ทองบอกนั่นแหละครับว่ามันมันต้องคิดคิดแล้วว่าเราต้องพร้อมที่จะจุ่มไปสมมติว่าเราจุ่มแก๊งใหญ่สักทีแบบนี้ครับนั่นแหละมันก็ต้องพร้อมนิดนึง นั่นแหละครับเจ้าทองก็ไม่มีเอ่ออะไรแล้วครับตา
โอเค
ครับ
ย้ายทำงานเลยปะ
โอเคครับตา
น่าจะช่วยขอคุยด้วยหน่อย
อืมมันดิ
ขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะ
พี่โช
พี่ยูกิไปซื้อข้าวแล้วตุ้ย
จบแล้วไอ้วินนี่ควายมาช้านะมึง
โอเคครับจบแล้วไปหลอมต่อดีกว่า
ปืนอ่ะ
ไม่สั่ง
เฮ้ยมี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 
ถ้าแบบตีแล้วอ่ะมันจะมันจะเพลงเอาแบบไม่ตีก็ได้นะตัวละห้า
ใครอ่ะ
โชมขึ้นมาดิพี่
ไม่รู้ดิ
น้อง
Everything you know is in your mind.